Hello everyone, we have a very special invitation to give out today.
สวัสดีทุกๆคนนะคะวันนี้เนี่ยเราอยากจะเชิญชวนทุกๆคนมาร่วมงานพิเศษกับเรา
For the very first time ever, we are organizing an alumni meet and greet.
เราเองต้องการที่จะมีการพบปะศิษย์เก่ากันซึ่งเป็นครั้งแรกเลยสำหรับหลักสูตร Emmaus
Some of you finished our course online only.
เพราะว่าบางคนเองก็ได้จบจากหลักสูตรนี้ด้วยการเรียนแบบออนไลน์
So we did not have the opportunity to meet you face to face.
เราจึงไม่มีโอกาสที่จะได้รู้จักกันเป็นการส่วนตัว
And maybe you also did not get to meet other graduates from your same class.
หรือว่าคุณเองอาจจะไม่ได้เจอกับเพื่อนๆที่เรียนในรุ่นเดียวกัน
So we believe this will be a great time to see each other, encourage one another.
เราจึงเชื่อว่าช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆที่คุณจะมีโอกาสรู้จักกับทุกๆคนแล้วก็เป็นการที่เราเองจะได้รับการหนุนใจจากถ้อยคำของพระเจ้า
So mark the date on your calendar and plan to come.
ทำเครื่องหมายไว้ในปฏิทินเลยนะครับแล้วก็อยากจะให้คุณเนี่ยเตรียมตัวเตรียมใจที่จะมางานพบปะศิษย์เก่าด้วยกัน
We will have a blessed time in the presence of God.
เราเชื่อว่าเราจะมีช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยพลังในการทรงสถิตของพระเจ้า
And so please come.
ยังไงขอเชิญชวนให้ทุกคนมาร่วมงานในวันนั้นนะ ครับ
And we are looking forward to seeing you there.
เพราะเราเองก็อยากจะเจอกับทุกคนจริงๆ
God bless you.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับ